แขกไม่ได้รับเชิญ เรามีเรื่องหลอนมาฝากเพื่อนๆที่ชอบฟังเกี่ยวกับเรื่องหลอนขอเริ่มเลยนะคะเราเป็นคนภาคอีสานเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสานพอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการโรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียนหมู่บ้านนี้ใหญ่มากมีซอยเยอะมากซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ 17 ถึง 19 หอพักมี2ชั้นเราได้ห้องข้างล่างห้องที่2หลังห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัยต้นไม้ขึ้นรกมากหญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้านและที่สำคัญร้านขายของชำอยู่ไกลมากถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ซอย3เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอพักเราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลา 2-3 ทุ่มเป็นประจำวันแรกที่เราปั่นจักรยานไปซื้อของเราปั่นไปซอยที่ 19 ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอยก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาไปนอตายมันน่ากลัวมากวันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีกแต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอยเป็นซอยที่ 18 ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่ 19 เลยวันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีกเราปั่นไปซอยที่ 17 ในขณะที่ปั่นไปก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับ2ซอยที่ผ่านมาไหมปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัวเห่าก็ไม่มีบรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นมันดูรกร้างต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดใบไม้ก็ร่วงเต็มไปหมดมีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลังทำให้ดูวังเวงมากแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะรู้ว่าซอยนี้ปลอดภัยหลังจากนั้นมาเราก็ปั่นจักรยานผ่านที่ซอยนี้ประจำเข้าเรื่องเลยนะคะวันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามันเสียง MSN ก็ดังขึ้นเพื่อนเราทักมาบอกว่าให้เปิดกล้องคุยกันเราก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อนตอนนั้นน่าจะเย็นมากแล้วเราเปิดไฟในห้องไว้เรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิดหันหน้าไปที่บานเกล็ดข้างหลังเราเป็นเตียงเราเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดีฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ 5-7 คนเพื่อนถามว่าอยู่กับใครเราบอกว่าอยู่คนเดียวพร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดูคุยกันได้สักพักเราเลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำพูดเสร็จเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้วเราเลยถามว่าปิดทำไมเพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใครเราบอกว่าอยู่คนเดียวเพื่อนก็ถามย้ำอีกว่าอยู่กับใครเราก็ยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆและเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำกล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำแล้วเงาเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำแต่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน ส่วนเราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เรามีรูปให้เพื่อนๆได้พิจารณาด้วยนะคะ ขอย้ำนะคะ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น พอตื่นเช้ามาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอพัก ด้วยความที่อยากรู้เลยเอารูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านค้าดูบ้าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนภาคอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอย 17 อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อยและไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอ และตอนนี้เธอท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอบอกว่าท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้ง แต่เธอไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกจากบ้านไปและไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือเธอคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบาย อยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไร พอเพื่อนออกไปได้สักระยะ เธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนที่กลับจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอเลยนำศพเธอกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไป3 เดือนก่อนหน้าเราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน วันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่ น่าจะ5 โมงเย็น เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ ปัง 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 เสียงดังมาก มันดังมาจากห้องเราเอง เราได้ยินเราก็สะดุ้งตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไปขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อและก่อนนอนคืนหนึ่งเราพูดออกไปว่า ถ้ามีจริง แน่จริงคืนนี้บอกหวยด้วย เข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรก็จะให้ พูดออกมาด้วยความโมโห ไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็หลับไป เราฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วเราก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวเหี่ยวมีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เราได้ยินเสียงกรีดร้อง สักพักก็หายไป แล้วได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้อง แล้วเสียงก็เงียบ สักพักเห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงแล้วพูดว่าอยากได้หวยไม่ใช่เหรอ เราตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมา2 ตัว พอเราตื่นมาตอนเช้า เลยโทรให้น้องซื้อให้5 บาท เพราะเราไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออก ปรากฏว่าถูก เราโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมซื้อให้ เราก็ไม่ได้สนใจอะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาวเรายังไม่กลับ พอไปทำงานที่โรงเรียน พี่ที่โรงเรียนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆหน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมาก เป็นเป็นหายหาย มีอยู่วันหนึ่ง อยู่ๆเราอยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น เราเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลง เพราะว่ามีเพื่อนกลับ พอไปถึงบ้าน ยายถามว่าทำไมผอมจัง น่าดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด ตื่นเช้ามายายพาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่าและเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่าโยมพาใครมาด้วย เราก็หันหลังกลับไปมองก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั้นแหละ มีคนตามมาด้วย เราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่าที่ตามมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราเลยถามว่าแล้วตามมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เราก็นั่งคิดสักพักก็พูดขึ้นมาว่าอยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านเลยบอกว่าเขาต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงฆาต ป่วยบ่อยใช่ไหม เราตอบใช่ค่ะ ท่านบอกว่าไม่แปลกหรอก ก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ยายถามพระว่าพอมีทางแก้ไหม ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายใน3 วันไม่งั้นตาย ให้ไปรดน้ำมนต์7 วัด ภายในวันเดียวต้องได้7 วัด และต้องทำภายใน3 วันนี้เท่านั้น แล้ววิญญาณก็จะไม่มารบกวนอีก เรากับยายก็กลับบ้าน พอตื่นเช้ามาตากับยายพาไปรดน้ำมนต์7 วัด หลังจากนั้นมาเราก็ไม่เคยเจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องแขกไม่ได้รับเชิญ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ ที่มาพันทิป